หนึ่งเสน่ห์ผู้หญิงที่ผู้ชายหลายๆคนหมายปอง คืออยากจะบอกว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ถ้าเกิดคุณฟังไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือว่าตั้งใจมาฟังนะครับผมอยากจะบอกว่าคุณคือคนโชคดีคนหนึ่งถ้าเกิดคุณนำไปใช้นะมีแค่สิ่งเดียวเลยครับที่โคตรมีเสน่ห์เลยทำให้ผู้ชายอ่ะหลงคุณโดยไม่รู้ตัวนะเว้ยและหนึ่งเสน่ห์นั้นก็คือการที่คุณมีหลายด้านเมื่อใดก็ตามที่คุณมีเสน่ห์หลายๆด้านนะมันคล้ายๆหนังสือที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิป หนังสือมันมีหลายเล่มมันมีภาคต่ออย่างเงี้ยมันก็น่าค้นหาถ้าเกิดหนังสือมีเล่มเดียวอย่างเช่นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยคุณอ่านไปเล่มเดียวแล้วจบเลยถามว่าคุณชอบไหมคุณก็คงชอบแหละแต่คุณจะอ่านเล่มนั้นอีกกี่ครั้งอีกกี่ปีกี่เดือนครับแต่ถ้าเกิดมีภาค2มาเฮ้ยห้องแห่งความลับเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเฮอร์ไมโอนี่อะไรทำนองเนี้ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันน่าติดตาม ไปเป็นเล่ม3อีกติดตามอีก4 5 6เห็นไหมครับคุณจะรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรให้ติดตามไปเรื่อยๆมันน่าค้นหามันน่าอ่านมันน่าฟังมันน่าดูเช่นเดียวกันกับนิสัยทุกคนนิสัยผู้ชายด้วยนะครับถ้าเกิดคุณรู้เทคนิคนี้นะครับนำไปใช้ซะคุณควรจะเป็นคนหนึ่งที่มีหลายๆด้านถึงเวลาที่คุณเอาจริงเอาจังกับงานคุณก็แบบหน้าเคร่งขรึมเอาจริงกับงาน ถึงเวลาที่คุณแบบทำบุญกุศลไปช่วยเหลือคนอื่น ก็ดูแบบจริงจังหรือว่าเป็นคุณเป็นคนโก๊ะโก๊ะ โก๊ะก็ได้นะคุณลองนึกภาพอ่ะผมยกตัวอย่างถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โก๊ะ เป็นเดือนเป็นปีเป็น2ปีไม่ต้อง2ปีหรอกเอาแค่1ปีนะครับ โดยที่มีอย่างเดียวเลยอ่ะ มันก็ดูแบบจำเจใช่ไหมมันก็ดูไม่มีเสน่ห์ตอนแรกๆผู้ชายก็อาจจะรู้สึกโก๊ะดีรอยยิ้มสนุกดีนะแต่ทำไมก็มีอย่างนั้นตลอดเวลาเลยไม่มีด้านอื่นเลยเหรอ เขาก็รู้สึกเฉยๆอ่ะก็เหมือนนักร้องอ่ะจะมีแค่เพลงเดียวที่แบบโอ้โหโคตรดังเลยแล้วก็ จะไม่ทำเพลงใหม่ๆขึ้นมาเลยเหรอครับก็ต้องมีเพลงใหม่ๆต่อให้ไม่ดังเท่าเพลงนั้นแต่ก็มีไง ก็จะมีหลายด้านมีหลายเสน่ห์มากขึ้นใช่ไหมครับหรือคุณเคยเล่นเกมไหมเกมที่แบบออนไลน์ที่โอ้เราต้องเก็บเลเวลใช่ไหมครับไปสู้กับ monster ไปตี monster เสร็จเอาได้ของมาเฮ้ยได้ของ rare มาเฮ้ยเจ๋งมากเลยได้ปืนดีๆมาได้อาวุธดีๆมาเอาไปขายเอาไปแบบอัปเกรดตัวเองเก่งขึ้นเก่งขึ้นมันก็อยากเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าโอเคเกมนี้นะครับให้ทุกคนเล่นไปเลยนะครับ1ปีเกมนี้สนุกมากๆเลยนั่นก็คือวันแรกมานะครับเลเวลสูงสุดเลยแล้วไปตี monster อะไรก็ตายหมดเลยนะครับอยากได้ของอะไรก็พิมพ์ได้หมดเลยคุณเล่นไม่ถึงวันคุณก็รู้สึกเบื่อแล้วเฉยๆแล้วอ่ะถูกไหมล่ะครับซึ่งจริงๆวิธีนี้นะมันเป็นวิธีธรรมชาติครับไม่ต้องไปพึ่งไสยศาสตร์แต่อย่างใดนะครับก็คือวิธีเนี้ยง่ายๆได้ผลขนาดสมาร์ทโฟนมือถือรุ่นใหม่ๆค่ายดังๆนะครับคุณยังรู้สึกเลยใช่ไหมพอออกรุ่นใหม่มาว้าวเฮ้ยใกล้ออกรุ่นใหม่มาแล้วติดตามบางคนเนี่ยเพิ่งออกรุ่นใหม่มาอีกวันนึงก็รู้สึกว่ามันจะมีรุ่นใหม่อะไรมาอีกหรือเปล่าเห็นไหมครับคุณตื่นเต้นคุณแบบอยากค้นหาในสิ่งใหม่ๆอยู่เสมออยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะผู้ชายยิ่งเป็นในลักษณะนั้นมากกว่าคุณอีกนะครับเขาอยากจะแบบค้นหามันท้าทายอะไรทำนองนั้นดังนั้นนี่คือหนึ่งเสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายทุกคนหมายปอง